องค์สัมมาทิฏฐิองค์สัมมาสังกัปปะองค์ปัญญา ก็ต้องสององค์นี้ก็จะต้อง มารวมกัน ถึงจะเป็นองค์ปัญญาที่บริบูรณ์ที่ได้มาจากผู้นำจิตหรือสัตบุรุษ ส่วนองค์ต่อมาก็คือ องค์อะไรเมื่อกี้ปัญญาไปแล้วใช่ไหม ส่วนองค์
ครับ
แล้วก็เหลือองค์อะไรเหลือองค์ศีลกับองค์ สมาธิ
องค์สมาธิ
อันนี้เอาองค์ไหนก่อนเอาองค์สมาธิก่อนก็ได้องค์สมาธิ มีองค์ไหนบ้าง รู้ไหม
ก็มีสัมมายามะวายามะ
สาธุ
สัมมาสติ
สาธุ
แล้วก็สมาธิ
สาธุถูกต้องเก่งมาก สามองค์นี้เป็นองค์สมาธิ องค์สัมมาวายามะก็คือองค์แห่งความเพียร ใช่ไหมองค์แห่งความเพียรปรารภความเพียร องค์นี้ก็คือองค์สัมมาประธานสี่ เพียรองค์ที่เพียรอะไรบ้างเพียรระวัง เพียรละ แล้วก็เพียร
รักษา
ถูกต้องเพียรละคือประหารนะแล้วก็
เรียน ครับ
เพียร รักษา และอีกองค์หนึ่งอะไร
เรียนระวาง
เพียรสร้างก็คือเพียรบำเพ็ญนั่นแหละ
ได้
ก็คือองค์แรกก็คือเพียรระวัง องค์สังวรประธาน ระวังไม่บาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดไม่ให้เกิด นะ ก็คือการดับผัสสะนั่นแหละก็คือองค์ที่ต้องระวังคือดับผัสสะอยู่ ตลอด องค์ที่สองก็คือเพียรละก็คือปหานประธาน ไม่เอาเลยประหารเลยก็คือองค์ก็คือต้องดับผัสสะอีกเหมือนกันที่องค์เพียรเนี่ยนะ ส่วนองค์ที่สาม เพียรบำเพ็ญ เพียรบำเพ็ญองค์นี้ก็คือภาวนาประธาน ก็คือภาวนาก็คือก็ต้องเดินมรรคด้วยอะไรต้องดับผัสสะอีกเหมือนกัน ใช่ไหม ส่วนองค์สุดท้าย ก็คืออนุรักษณาประธานก็คือ เพียรรักษาไว้ ก็รักษาอะไรแล้วก็รักษากุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ก็รักษาไว้ก็คือต้องดับผัสสะเนี่ยสำรวมอินทรีย์ ติบทวาร ทั้งหมด สำรวมด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย ที่ไปผัสสะเพื่อไม่เกิดเวทนาไม่เกิดความเพลิดเพลินไป เนี่ย
ครับ
แหละก็คือองค์สัมมาวายามะก็คือองค์สัมมาประธานสี่นี่แหละ ส่วนองค์สัมมาสติ ก็คือ องค์สติปัฏฐานสี่นั่นเองใช่ไหม ที่รู้กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ต้องอยู่กับองค์สติปัฏฐานสี่เนี่ยก็อยู่ตลอดกับการเดินมรรค เพราะเราเวลาเราเดินมรรคอ่ะ เราก็ต้องอาศัยอยู่กายในกายใช่ไหมล่ะ อยู่ตลอด
ครับ
ใช่ไหมดับผัสสะ ทั้งกลางคืนกลางวัน อยู่ในกายตลอดอยู่ใน อยู่ในความเป็นธาตุอยู่ในความเป็นอายตนะอยู่ในความเป็นปัจจสมุปบาทอยู่หมด
ครับ
นะ ส่วนองค์สัมมาสมาธิ ก็คืออะไร อันนี้ก็คือการเดินมรรคอยู่ใน รวมฌาน 1 2 3 4อยู่ในนั้น
ครับ
นะก็เรียกว่า พอได้ครบทั้ง ฌานทั้งสี่องค์นี้แล้วก็เรียกว่าเป็นสัมมา เป็นสมาธิที่ชอบที่ถูกต้อง
ครับ
ทีนี้ก็เหลือองค์ศีลใช่ไหม องค์สมาธิผ่านไปแล้วองค์ศีลที่เหลือก็คือ
ครับ
อะไรบ้าง
สัมมาวาจา
สาธุ
สัมมาอาชีวะ
สาธุ
แล้วก็ สัมมากัมมันตะ
สาธุค่ะ ทั้งสามองค์นี้เป็นองค์ศีลนะ ธรรมวาจาเป็นยังไง พูดชอบ ใช่ไหม วาจาก็ต้องระมัดระวังใช่ไหม ตั้งแต่ไม่พูด คำหยาบไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ
ครับ
ไม่งั้นก็จะเป็นองค์ที่ก่อให้เกิด เป็น ความไม่ดีทั้งหลายเป็นเบื้องต้นได้ใช่ไหม
ครับครับ
ส่วนสัมมากัมมันตะก็คือการงานชอบ ใช่ไหม การงานก็ต้องเป็นงานการงานที่เป็นยังไงสุจริตใช่ไหม
ครับ
การงาน ต้องสุจริต อาชีวะก็คือเลี้ยงชีพชอบ
ครับ
จะเลี้ยงชีพชอบ ก็ ต้องประกอบอาชีพ ที่ ไม่เป็น เขาเรียกว่า อย่างเช่นไม่ไปขายน้ำเมา อย่างนี้นะ
ครับ
อาชีพชอบ
ครับ
ก็เลี้ยงชีวิตชอบ ถ้าเราไปขายน้ำเมา เราไม่กินคนอื่นไปให้คนอื่นกินมันก็ไม่ถูกแล้วใช่ไหม ขายน้ำเมาขายยาพิษ
ครับ
ขายอาวุธ
ครับ
ขายสิ่งที่มีชีวิต อันนี้ก็ไม่ถูกต้องแล้ว มันขัดกันแล้ว
ครับ
นะ
ครับ
ศีลก็ไม่บริสุทธิ์พอศีลไม่บริสุทธิ์ เราจะไปนั่งสมาธิ แล้วมันจะไปได้มันจะไปบริสุทธิ์เข้าไปได้ยังไง ใช่ไหม
ครับ
มันก็ต้อง เขาเรียกว่าสอดรับกันมีความสัมพันธ์กันทั้งองค์ศีลสมาธิปัญญา
ครับ
สัมมาทิฏฐิเนี่ยย้อนกลับไปสัมมาทิฏฐินิดนึง ที่บอกว่า ความเป็นความเห็นที่ถูกต้อง ไอ้เห็นที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นยังไง ท่านสุวัสดิ์
ต้องตามอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีองค์แปด
ความเห็นที่ถูกต้องในนี้ก็คือต้องเห็นถูกต้องตามอริยสัจสี่ที่ต้องรู้จักทุกข์อันนี้เป็นทุกข์นะ นี่สมุทัยอันนี้นิโรธ
ครับ
นี่ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาก็ต้องรู้ทางดำเนิน ทางดำเนินนี่ก็ต้องคือก็ต้องดำเนินด้วยอริยมรรคมีองค์แปดใช่ไหม
ครับ
ถึงจะเข้าไปจัดการกองทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ได้ด้วยศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ
ครับ
รู้จักทุกข์ก็ทุกข์ในที่เกิดจากอุปทานขันธ์ห้านี่แหละ กองทุกข์ทั้งนั้น
ครับ
แล้วก็เหตุที่เกิดทุกข์ ก็ องค์ใหญ่ก็คือ องค์ สมุทัย อริยสัจก็คือตัณหาทั้งหลายเนี่ยความทะยานอยากทั้งหลายเนี่ย จิตที่ส่งออกทั้งหลายเนี่ย นั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งนั้น แล้วนิโรธล่ะคืออะไร ทุกขานิโรธ ก็คือความดับทุกข์ใช่ไหมอะไรไปดับนะ ถ้าไม่เข้ามาเดินมรรคเนี่ย ไม่รู้จักการดับผัสสะแล้วจะเอาอะไรไปดับใช่ไหม
ครับ
ก็เนี่ยก็เลยต้องดับด้วย อนุสาสนีปาฏิหาริย์ของพระองค์ ถึงจะนิโรธได้เนาะ
ครับ
อันนี้แหละ
ครับ
ก็ ถ้ามีองค์ไหนที่ยังไม่พูดถึงอีกมีไหมไม่มีแล้วนะ พูด จบแล้วพูดก็จนครบแล้วนะอริยมรรคมีองค์แปด
ครับ
เหล่านี้ก็เรียกว่าธรรมในธรรมนะ ธรรมในธรรมทั้งสิ้นเลย
ครับ
ที่บอกว่ากายในกายเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็เนี่ยธรรมในธรรมที่เรากำลังศึกษาอยู่เนี่ย
ครับ
รู้จักมรรควิธีจากพระสูตรเป็นธรรมในธรรมทั้งสิ้นเลยนะ